นี้ก็ต้องมีข้อมูลว่ามึงเริ่มทะเลาะกันตรงไหน
ซอย เวลาอยากได้น้ำก็ไปทุบ พอถึงเวลาไม่อยากได้น้ำก็เปิดไปน้ำมันรั่วที่เจ้าอยากจะไปทุบที่เจ้าก็มาบอก
ไว้ใช่ไหมเจาะข้ามใต้
ใช่ฮะ
พอถึงเวลา น้ำแม่น้ำชีทะลักเข้า
ต้องค่อยค่อยๆแก้นี่เหมือนกับคลอง ของน้ำขนาดกลาง อันเนี้ยมันจะมีผู้นำ
ซอย เวลาอยากได้น้ำก็ไปทุบ พอถึงเวลาไม่อยากได้น้ำก็เปิดไปน้ำมันรั่วที่เจ้าอยากจะไปทุบที่เจ้าก็มาบอก
ไว้ใช่ไหมเจาะข้ามใต้
ใช่ฮะ
พอถึงเวลา น้ำแม่น้ำชีทะลักเข้า
ต้องค่อยค่อยๆแก้นี่เหมือนกับคลอง ของน้ำขนาดกลาง อันเนี้ยมันจะมีผู้นำ ครับตอนนี้เราได้ส่งน้ำลงไปในคลองนะครับคลองส่งน้ำในเขตพื้นที่ของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวเรานะครับวันละ 3.8 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วนมีการระบายน้ำลงไปด้านท้ายน้ำนะครับ ตอนนี้ระบายลง ลำน้ำเดิมนะครับ เพื่อรักษาระบบนิเวศนี่นะครับ อยู่ที่วันละ 900,000 นะครับ ซึ่ง ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ เราก็จะมีการระบายน้ำนะครับ เพื่อที่จะช่วยเหลือพื้นที่ด้านท้ายน้ำนะครับ เป็นวันละ 2 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันครับ คือในพื้นที่ของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวนะครับ ตามแผนเราก็ประมาณ 240,000 นะครับ แต่ตอนนี้คาดว่าน่าจะมีการเพาะปลูกค่อนข้างที่จะ ใกล้เต็มพื้นที่นะครับ ซึ่งประมาณ 300,000 ไร่นะครับ แต่ตอนนี้นะครับมีการเพาะปลูกไปแล้วประมาณ 22% นะครับของพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ก็ แนวโน้มก็ตอนนี้ก็ยัง น้ำอาจจะยังไม่ทั่วถึงนะครับ เนื่องจากเราเป็นช่วงต้นของการส่งน้ำครับ ก็ตอนนี้ก็น้ำของเรานะครับมีอย่างเพียงพอแน่นอนนะครับ แต่ว่าขอให้ ดูแลนะครับช่วยเหลือแล้วก็แบ่งปันน้ำนะครับ อย่าไป น้ำกันกั้นน้ำไว้อยู่ในเขตของตัวเองนะครับ แล้วก็ช่วยกันทำความสะอาดคูคลองเพื่อให้น้ำได้ไหลลงใน คลองและได้ถึงพื้นที่การเกษตรของราษฎรแต่ละท่านนะครับ ได้ทั่วถึงแล้วก็เป็นธรรมครับ